เอาเลยเอา
สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะ
เนี่ย
ฮะ
เจ้าจะไปทางไหน
หนู
เอาดูนะนี่นุนาบอกให้มา
ฮะ
เอ๊ะ
ทางนี้
นาบอกให้มาทางนี้แล้วตรงไปถนนใหญ่
มันลง
มันอะไรคะคุณพาว
มันไปได้ที่ไหนยกกันดูถนนมันไปได้ที่ไหนนะ
เอ้า
โอ้
พี่นันก็ดูใน GPS ดิ
ถนนไปไม่ได้นะครับ
ฮะ
GPS บอกมายังไงเนี่ย
ดูจีดิดูพี่จีดิ
โอ้
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ถอยถอยถอย
ยไปเชื่อคุณสลีโอ้ยนาเอ้ย
คุณสิริทำไมทำเราแบบนี้
คุณสลีเอ้ย
เนี่ยจะไปยังไงรถขับเคลื่อน4
โอ้ย โอ้
ล้อ5 ล้อ6 ล้อก็ไปไม่ได้เนี่ย
แม่ <laughs> แต่ถนนอยู่ข้างหน้าจริงๆเออ
แต่เขามีก้อนหินอยู่ก้อนหนึ่งน่ะ
ไปไม่ได้หรอก
ฮะ
ถนนใหญ่อยู่ข้างหน้าแต่ว่าไม่มีทางไป
ไม่มีทางไป
เอาแล้วทำไมพี่สิริทำแบบนี้ล่ะ
ฮะก็สิริมันจะชอบทำอย่างนี้ตลอดนะ
พี่สิริทำไมเป็นอย่างนี้คุณหลอกดาว
เหลืออีก100 เมตรแต่ว่ามันไปไม่ได้ครับ
ไปไม่ได้ครับ
มันเป็นโศกครับ
มันเป็นสุข
คุณหลอกดาว
คุณหลอกดาวนะ
ฮะ
วันหลังอย่าเชื่ออย่าเชื่อสิริโดนมาเยอะแล้ว
เอา ก็จะรู้ไหมล่ะมันก็ทางจริงมันก็มี
เขา เหรอฮะ
อืม
โอ้ย
ออกซ้ายดีกว่าเนาะ
เนาะ
ค่ะ
นี่
ไม่แน่ใจค่ะครู
อ๋อ
แต่เขาบอกให้เดี๋ยวนะตรงไปก่อน
ลงไปก่อน
ตรงไปก่อน
ตรงไปก่อนแล้วเลี้ยวขวาค่ะ
ตรงไปก่อนแล้วเลี้ยวขวา
อ๋อนี่เขาบ้านคน
จ้ะ
อ๋ออันนี้แคมป์
เข้าแคมป์เขาเนี่ย
บ้านคนแคมป์
อืม
นะจะมาช่วยเขาทำถนนบอก
อืม
เขายังไม่ทำไม่เสร็จ
เมื่อกี้ต้องทำสะพานอะไรที่ไปได้
ยังไม่ถึงนะคะตรงไปก่อนแล้วเลี้ยวขวา
แมน
บ้านเพพินอ๋อมีร้าน
อืม
อาหารเครื่อง
อาหารด้วยเด้อ
นะมีฟาร์มไก่ชนด้วย
แต่น่าจะปิดความไก่ชน
นั่นข้างหน้าพี่นัทเห็นแวบๆเมื่อกี้
โอ้ยหมู่บ้านนี่น่า
และแล้วพี่สิริก็พาเราหลงอีกแล้วนะคะ
สิริพาไป โอ้หมู่บ้านอลังการมากเลยคุณครู
หมู่บ้านสร้างใหม่เลยนะอลังการเลยเนี่ยนู่น
โอ้ โอ้
สร้างขาย
สวย
ต้องขาย
มี2-3 ล้านขึ้นไปนะสวยงาม
หมู่บ้านใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ นี่ไงฟาร์มไก่นา
ไหนไหน
นี่
นี่ฟาร์มไก่เนี่ย
ทำไม พี่นัทติดใจอะไรกับฟาร์ม
นี่
นี่
ไก่คะ
อ๋อเห็นแล้วคิดถึงไทยอุดร
ไก่ชน
เห็นแล้วคิดถึงไทยอุดร
<laughs> เมื่อก่อนค่อย
เราเลี้ยวขวาใช่ไหม
ใช่ค่ะเราเลี้ยวขวานี่
ไม่เมื่อก่อนค่อยก็เป็นอย่างนี้แหละฟาร์มไก่
เคยทำมาแล้วใช่ไหม
ไทยอุดร
ไทยอุดรทำค่ะ
ผัวหนู
ถ้าทำฟาร์มไก่ก็ทำฟาร์มไก่ชนแต่ว่าไม่เอาชนนะเอาไป
ฮะ
อาหารอย่างเดียว
ใช่
ทำขายเนื้ออย่างเดียว
โอ้ย
กิน
กิน
แต่เนื้อโคที่นี่อร่อย
ทำขายเนื้ออย่างเดียว
แต่ก็ไม่รอด เอาละสิริพานาหลง FC เอ้ย
สิริพาไป
สิริพาไปนะ โอ้ย เรามาอยู่กันสกลนครนะครูปาล์มนะ
ใช่
ปีหนึ่งแล้ว แต่เรายังไม่รู้ทุก
โอ้ยไม่รู้หรอก
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้หรอก
ประเทศมันไม่ใช่น้อยๆเด้อ
ไม่ได้คนในพื้นที่เขายังหลงอยู่เลย
ค่ะใช่
ใช่ เรายังไม่รู้เลยแต่แถวนี้น่าอยู่นะ
น้อง น้องเบียร์กับ ครูติ๋วจบที่นี่เด้อพี่นัท
ใช่
จบที่สกลนี่เหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ ราชภัฏสกลนคร
น้องเบียร์หน้าตาเขาคล้ายๆกับ นักศึกษา จุฬาที่เป็นแกนนำของม็อบเลยตอนนี้
อ๋อ
อ่า
ไปอยู่ต่างประเทศแล้วหน้าคล้ายๆเลย
โอ
เออค้รูพามหนูถามหน่อยมีคนบอกหลายคนแล้ว
น้องคนนั้น ก็
บอเบียกับหนูเนี่ยคล้ายกันไหม
เออก็ขายเหมือนกัน
อืม
ไปเห็นถ่ายรูปด้วยกันเห็นอะไรกันคล้ายๆอยู่เหมือนญาติพี่น้องอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเบียร์ก็คล้ายกับน้องที่ว่านักศึกษาจุฬาที่
อุ๊ยอันนี้เขามีไม้เก่าขาย
ก็เป็นแกนนำ
ใช่ใช่นี่ไง
เขาทำไม้เก่าขาย
มา 10 ไร่2 งานราคาถูก
โอ้นี่บ้านอลังการเลยนี่
ป๊าด FC เอ้ยบ้านหลังนี้
เป็นกับบ้านผู้ว่าเลยเนี่ยใครเนาะเนี่ย
แมน บ้านใครเนาะนะคะ
คนจนแน่ๆเลยที่จะมีรั้วบ้านแบบนี้
โอ
ใช่นะ
้
คนจนแน่ๆระดับนักการเมืองสสนั่นแหละเนี่ย
คนจนแน่ๆนะ FC โอ้ยนะ
ผู้ว่าในอำเภอเนี่ยมีบ้านแบบนี้
อย่างเราก็บ้านรั้วเปิดเอาเพื่อนแอร์พอนี่ไงนี่ถนนจริงๆนะ
ไปซ้ายขวา
ไปซ้ายหรือไปขวา
ซ้ายค่ะ
ไปซ้ายอ๋อเมื่อกี้มันในอนาคตมันถึงจะมีถนน
ในอนาคตเขาจะทำสะพานตรงนั้นอยู่
ใช่
อ๋อเมื่อกี้เราออกตรงนี้ใช่ไหมในป่า
ใช่นู่นไงแท่นปูนอยู่ข้างหลังนู่นเลย
พี่สิริพาหลงค่ะ
สิริพาไปนะ FC เนี่ย
มือถือเร่งเด้งก็รีบมาเมื่อกี้สิริพาหลงค่ะ พี่สิริพาเข้าป่านะคะ
อ่ะตอนนี้ถึงแล้วนะคะ FC เนาะบอกไทยอุดรนะดูคลิปนี้เดี๋ยวรอพี่นัทแป๊บหนึ่งนะคะเราจะไม่กลับมืดนะคะเพราะว่านี่เพิ่ง4
เดี๋ยวเราก็
โมง ก็มืดเหมือนเดิม
เราจะไม่กลับเพื่อนนะคะเดี๋ยวหนูจะพาไปซื้อส้มตำร้านโปรดนะคะ
ครับ โอเคขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะนะ
จ๋า
ต่อไปนี้อย่าเชื่อสิริ
มันก็ต้องมีเชื่อบ้างไม่เชื่อไม่ได
โอ้ยโอ้จ้า
้ ค่ะ มันก็ต้องมีเนาะใช่ไหมคะ
จบ
FC
จ้าจบข่าวจ้า บ่ไหวกัน
สีนี้เชื่อเขาได้ประมาณ 80% เหมือนกัน
อ่าเห็นไหม
อีก 20ก็ต้องอภัยให้เขาเพราะว่าบางที
อ๋อ
เนาะ
เนาะ
เราเลี้ยวไปทันเขาบอกเราไม่ทัน
สวัสดีค่ะ
รถเราไปเร็วหน่อยเราก็เลี้ยวก่อนอะไรเงี้ย
ตรงไปค่ะครู
ตรงไปนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเนาะ
ตรงไปแล้วก็ เดี๋ยวนะบอก
เดี๋ยวเจอกันนะที่บ้านนะไทยอุดรเด้อ